สวัสดีครับ จะมาขอรีวิวมีด ทรง แลมโบ้ หัวตัด นะครับ ฝักเป็น พี อี ครับ มีที่ล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะครับแน่นหนามั่นคงนะครับ พี อี สวยๆครับ มาดู ข้างในมีดกันนะครับ ก็จะเป็นลายไส้เดือน นะครับ เขาเรียกว่าลายอะไรไม่รู้ครับลายมั่ว <laughs> ผมขอเรียกว่าลายไส้เดือนในกันนะครับจำง่ายดีนะครับ สำหรับสเปคมีด นะครับ ก็ ยาวเก้านิ้วครึ่งครับใบยาวเก้านิ้วครึ่ง กว้างสาม สามนิ้วสองหุน สันกกสันหกมิลไล่เลียวปลาย ไล่ไปทางปลายนะครับ ปอกคอสแตนเลสครับ ด้ามไม้ประดู่แดงครับ มีหมุดทองเหลือง ที่ด้าม กันการหลุดคอนได้ด้วยนะครับเข้าด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ครับ น้ำหนักห้าขีดครับ แหนบรถสิบล้อครับผม สวยครับ พกพาง่ายสะดวกครับรุ่นนี้ นะครับ ครับเรามาดูคมกันครับ โค้ง S S โค้ง S คมก็ประมาณนี้ครับ เฉียบๆครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจทักเข้ามาครับ เบอร์เดิมครับไลน์ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เบอร์โทรก็เบอร์นี้แหละครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคง ติดตามกันตลอดไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม